สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนค่ะกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์และไพ่ทาโร่ชั้นสูงระบบกระแสจิตค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวเรื่องของการงานนะคะ จะมาดูกันว่าการงานของท่านเนี่ยในเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไรและติดตามชมค่ะค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพโซคาเทพโซคา เทพแห่งนครสุสานใช้วันทั้งวันอยู่กับสุสานไม่ได้พบปะผู้คนนะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการทำงานในเดือนนี้ คุณก็มีสมาธิอยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยไปวุ่นวายกับใคร คือความคิดหรือว่าคำพูดคำจาคุณอาจจะไปขวางทางคนอื่นได้ง่าย เตือนว่าให้คุณอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ อย่าพยายามเข้าสังคมให้มากมาย เพราะสังคมจะทำร้ายคุณได้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ทีนี้อาจารย์อยากจะให้ เจาะไปในเรื่องของ สาขาอาชีพนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วเนี่ยคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของความเป็นความตายนะคะ อาจจะเป็นหมอพยาบาลหรือเป็นแพทย์นะคะ อันนี้ค่ะจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณต้องอุทิศตนมากๆ งานตรงนี้ได้แค่ชื่อเสียง แต่อาจจะไม่ค่อยได้เงินสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงค่ะนะคะ แต่คุณก็จะได้รับคำชื่นชมจากคนรอบๆข้าง รวมไปถึงกับคนในครอบครัวด้วยนะคะค่ะหากคุณต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานของคุณเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถรับฟังได้นะคะ ที่ดอกจัน 33621 แล้วก็กดโทรออกนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ต้องสวัสดีค่ะ